กรีนวูดพลิกเกมตัดเกมแข้งแมนยูคัมแบ็กบุกทุบสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเทพเจ้าแห่งการคัมแบ็กของแท้จริงเป็นอีกครั้งที่พวกเขาตกเป็นฝ่ายตามหลังและสามารถพลิกแซงกลับมาชนะ ซึ่งเหยื่อรายล่าสุดก็คือสเปอร์ของโจเซ่ มูรินโญ่เกมนี้ปีศาจแดงทำเกมรุกที่ดุดันมากโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ดันใส่สเปอร์จนกระทั่งมาได้2ประตูในช่วงท้ายเกม อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องชมก็คือตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมของแท้ซึ่งมีส่วนกับประตูทั้ง2ลูกวันนี้เรามาดูคะแนนความสามารถของลูกทีมโอเล กุนนาร์ โซลชากันหน่อยในแต่ละคนว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เริ่มต้นที่ดีนแฮนเดอร์สันได้รับไป 7.5 คะแนนประตูที่เสียไม่ได้เป็นความผิดพลาดของเขาโชว์ super save ด้วยเท้าทั้งสองข้าง ป้องกันประตูลูกยิงของซนฮึงมินและเคนออกมาคว้าบอลกลางอากาศได้ชัวร์มากๆน่าเบียด DKR เป็นมือหนึ่งนัดที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้นะครับ อารอนวันปิสกาได้รับไป 6.5 คะแนน อาจจะโดนตั้งคำถามเรื่องการประกบซนฮึงมินประตูที่เสียไปแต่แรดฟอร์ดลงมาช่วย support เกมรับได้ดีสถิตินี้ดีมากนะครับในการตัดบอล 5 ครั้ง tackle 4 ครั้งเคลียร์บอล 3 ครั้งส่วนเกมบุกครึ่งแรกเห็นได้น้อยแต่ครึ่งหลังขึ้นมาช่วยบ่อยครั้งนะครับวันนี้รับไป 6.5 คะแนน วิตอลินเลิฟได้รับไป 6 คะแนน ตัดบอลได้ก่อนถึงแฮร์รี่เคน 2-3 ครั้งต้องชมการยืนตำแหน่ง แต่ประตูที่เสียไปน่าจะสกัดบอลได้ดีกว่านี้ครึ่งหลังนะครับมีสไลด์บล็อกลูกยิงของโอลิเย่ได้อย่างยอดเยี่ยม แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับไป 7 คะแนนอ่านเกมดีและแข็งแกร่งมากในลูกกลางอากาศ อาจจะมีการยืนตำแหน่งที่ไม่ดีบ้างแต่โดยรวมยังป้องกันเกมรับที่เหนียวแน่นโดนใบเหลืองง่ายไปหน่อยหลังหยุดแฮร์รี่เคนไม่อยู่ ลุคชอได้รับไป 6.5 คะแนนไม่ได้ top form เหมือนหลายเกมที่ผ่านมาแต่ก็ยังถือว่าน่าประทับใจโดยเฉพาะเกมบุกที่สร้าง2โอกาสทองเกมรับมีลงไปไม่ทันบ้างแต่ก็เป็นเรื่องปกติเพราะต้องช่วยเติมเกมรุกถือว่าวันนี้เล่นได้อย่างค่อนข้างโอเค เฟร็ดได้รับไป 7.5 คะแนนบล็อกยิงประตูแรกในรอบ2ปีซึ่งต้องชมเฟร็ดที่เป็นคนเริ่มเกมบุกด้วยการทำชิ่งกับทั้งบรูโน่และแรดฟอร์ดการเป็นคนไหลให้กับคาวานี่ซึ่งยิงไปติดเซฟแล้วบอลมาเข้าทางซ้ำเข้าไปนะครับอาจจะดูช้าในบางจังหวะและมีการจ่ายบอลที่ผิดพลาดเหมือนเดิมแต่ก็ยังช่วยแย่งบอลกลับคืนมาได้ให้กับทีมได้ตลอดถึง 11 ครั้งนะครับรับไปถึง 7.5 คะแนนผู้ปิดทองหลังพระ สกอต แม็กทูมิเน่ได้รับไป 6 คะแนน เสียใบเหลืองเร็วนะครับทำให้เล่นยากช่วงหลายที่การทำฟาวล์ของเขาเป็นเหตุให้โดนริบประตู มียิงไกลติดเซฟครั้งหนึ่งเข้าแท็กเกิลถึง 5 ครั้งมากที่สุดภายในทีมแต่ทว่าพอได้บอลก็จ่ายไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ส่วนครึ่งหลังพัฒนาฟอร์มขึ้นมามากขึ้นนะครับ ปอบาได้รับไป 8 คะแนนครึ่งแรกยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากนักนอกจากการจ่ายบอลให้กับคาวานี่เข้าไปยิงประตูแต่ก็โดนริบเคลื่อนอย่างไรก็ตามในครึ่งหลังฟอร์มหาการมากมีส่วนกับเกมรุกสวยๆเยอะมากและคอยเติมเกมเข้ากรอบเขตโทษตลอดมีแอสซิสต์ให้กับกรีนวูดยิงประตูปิดกล่องวันนี้รับไปถึง 8 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันด์สได้รับไป 6.5 คะแนนไม่ค่อยมี impact กับเกมมากนักจนกระทั่งมีส่วนทำเกมรุกจนได้ประตูพลิกแซงขึ้นนำเกือบยิงไกลเข้าแต่ไปติดเซฟยูริสน่าจะทำแอสซิสต์ได้จากการจ่ายให้กับปอบบาควายยิง มาคัส แรชฟอร์ดได้รับไป 6 คะแนน เล่นฝั่งขวาแล้วมีประสิทธิภาพทำเกมบุกน้อยลงมีส่วนทำชิ่งกับเฟสจนได้ประตูตีเสมอคอยช่วยวิ่งดึงตัวประกบเปิดพื้นที่กับคาวานี่และบ็อกบาโดยรวมแล้วก็ยังมีการโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจนักอาจเป็นเพราะมีฟิต เอดิสัน คาวานี่ได้รับไปถึง 8 คะแนนครั้งแรกในครั้งที่มีบอลสวยๆมาถึงเขาโอกาสเดียวที่หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงก็โดนดันริบสกอร์คืนแต่ก็ต้องชมการวิ่งทำทางของเขาที่เป็นประโยชน์อย่างมากในเกมรุกจนกระทั่งมาสำเร็จผล 2 ครั้งทั้งประตูตีเสมอที่เขายิงติดเซฟและประตูพลิกแซงที่มงเฉียบขาดยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นคนมงเคลียร์บอลชนเสาให้อดเสียประตูแบบน่าเหลือเชื่อวันนี้รับไปถึง 8 คะแนน ผู้เล่นตัวสำรองที่ถูกส่งลงในสนามนะครับ เมสัน กรีนวูด ได้รับไป 7.5 คะแนนแทนมาคัส แรชฟอร์ดในนาทีที่ 72 เป็นตัวโจ๊กเกอร์ลงมามีส่วนกับประตูแซงขึ้นนำแล้วก็เป็นคนคอสบอลสุดสวยให้กับคาวานี่นอกจากนั้นก็ยังมายิงปลีกกล่องด้วยการซัดด้วยเท้าขวาเสียบตะข่าย คนสุดท้ายนะครับเนวิยาม มาติสแทนบรูโน่ เฟอร์นันด์ในนาทีที่ 90 ไม่สามารถให้คะแนนได้เนื่องจากเวลาไม่เพียงพอ หลายคนสะดุ้งโซชาเปิดเผยบทลงโทษลูกชายหากเจ็บเวอร์เหมือนอาซน โอเลกุนนาร์ โซชานะครับนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกลงแฉะซนฮึงมินดาวเตะของสเปอร์ที่แสดงปฏิกิริยาสุดโอเวอร์ซึ่งในครึ่งแรกที่ทำให้ทีมโดนปฏิเสธประตูระบุหากลูกชายของตนแสดงพฤติกรรมแบบนี้คงไม่ได้กินอาหารอย่างแน่นอน โอเลกุนนาโซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อปฏิกิริยาของอาติซนเฮืองมินกองหน้าชาวเกาหลีใต้นำไปสู่การที่ปีศาจแดงโดนปฏิเสธประตูในครึ่งแรกแมตช์ที่บุกชนะท็อตแนมสเปอร์ 3-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาจังหวะดังกล่าวเริ่มจากที่สกอตต์แม็กโทมิเน่ได้บอลแตะหลบอาซนก่อนที่จะส่งให้ปอลบาที่บรรจงผ่านบอลให้กับคาวานี่ซัดบอลผ่านมือฮูโกโยริเข้าไปแต่ก็มีการเช็ค VAR เลยว่าปรากฏว่ามือของแม็กโทมิเน่ไปฟาดใบหน้าสตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ทำให้กรรมการเปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้ประตูเนื่องจากมีการทำฟาวล์ในจังหวะดังกล่าว อย่างไรก็ตามในครึ่งหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการยิงประตูคืนแบบทดต้นต้นดอกจากเฟรส เอดิสันคาวานี่และเมสันกรีนวูดทำให้พวกเขาแก้แค้นสเปอร์ได้สำเร็จหลังจบเกมแพ้ยับไม่นับญาติที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสกอร์1-6 เมื่อช่วงต้นซีซั่น โดยโซชานะครับเปิดใจถึงจังหวะที่ทีมไม่ได้ประตูว่าผมอยากจะบอกว่าถ้าหากลูกชายของผมลงไปนอนแบบนั้น3 นาทีและมีเพื่อนร่วมทีมอีก10 คนมาเยี่ยมรอบๆตัวเขาถ้าเขาอยู่ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมและเขาต้องทำให้เพื่อนร่วมทีม10 คนช่วยพยุงขึ้นมาเขาจะไม่ได้กินข้าวอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเราแสดงเห็นถึงปฏิกิริยาตอบสนองที่ยอดเยี่ยมเราเล่นได้ดีมากๆในครึ่งหลังเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมในจังหวะนั้นแต่ลูกทีมของผมก็ตั้งตาเล่นต่อไปและแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นที่ยอดเยี่ยมเพื่อเราจะกลับมาสู่เกมให้ได้ เรายอมปล่อยให้การตัดสินใจแบบนี้มาทำลายลูกการที่ดีเยี่ยมของเราได้โซชาระบุทิ้งท้าย ก็เก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับยึดรองจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น